โอ้โหนี่ กวักเงิน ด่างชมพูของน้าเล็กฮะเนี่ย เริ่มออก สีด่างแบบชมพูให้ชมแล้ว เดิมจะเป็นสีขาวๆแต่นี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วสวยงามฮะนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ ปลูกง่ายนะ เป็นไม้ประดับที่สวยงาม ความโดดเด่นของเขาก็คือนี่แหละ ความเป็นด่างนะ สีด่างออกชมพู
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพามาชม ไม้ด่างของน้าเล็ก เป็นไม้มงคลฮะ ออกสีด่างขาวด่างชมพูนะ นี่คือต้น กวักด่างนะ หรือว่ากวักเงินกวักเงินกวักทองอะไรประมาณนั้นฮะนะ แต่มันออกด่างชมพูก็เลย ดูมีสีสันสวยงามขึ้น เพราะว่ามันโดนแดดไง แต่ถ้าปลูกในร่มก็จะเป็นค่อนข้างจะออกสีขาวอย่างเดียว นะด่างขาว แต่ตอนนี้พอมันโดนแดดนะก็จะออกด่าง ชมพูสวยงาม เป็นไม้ปลูกง่ายนะ เดี๋ยวไปดู
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพามาชม ไม้มงคลของน้าเล็ก เป็นไม้ที่ปลูกง่ายๆนะ ปลูกในกระถางที่เป็น ของเก่ารีไซเคิลกัน ปลูกรวมกันเลยฮะนะทั้ง ฟิโลทองนะแล้วก็ ต้นกวัก กวักเงินกวักทอง วันนี้ออก ลายด่างที่เป็นสีชมพูฮะสวยงาม ต้นนี้มีประวัติมีที่มาก็คือว่า เขาโยนทิ้ง เห็นแล้วสงสารนะอยู่ในกองขยะ เลยต้องเอามา ชุบเลี้ยงหน่อยนะ ปลูกเลี้ยงก็ สวยงามฮะนะ บางส่วนก็มีการแบ่งขายไปแล้วฮะนะ นี่ฮะของที่ไร้ค่าสำหรับคนอื่น แต่บางคนเขายังเห็นคุณค่านะเขาก็อยากได้ไปเลี้ยงก็ได้แบ่งปันกันไป
นะราคาก็ ไม่ได้แพงอะไรนักหนานะฮะ ความสวยงามเวลาเขาปลูกเป็น พุ่มขึ้นมาแล้วนี่ฮะ ดูใบเขา บางคนบอกว่ามันจะคล้าย อะไรนะต้น นกน้อยนำโชคใบด่าง อ๋อ นกน้อยนำโชคใบด่างมันก็จะ ต่างกันอยู่นิดเดียวคือตรงลำของเขาเนี่ย นกน้อยนำโชคใบด่างจะมี ลายด้วยนะ แต่อันนี้เขียวอย่างเดียวนะจะด่างเฉพาะใบ นี่ เป็นไม้เลี้ยงง่ายทนทานฮะ อยู่กับน้าเล็กได้ต้องทนทาน รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างนี่ เป็นไงฮะ เริ่มมีเพี้ยนๆออกด่างๆเพิ่มอีกแล้วนะ ลายที่ต้นด้วย เดี๋ยวคอยดูกันฮะว่าจะมีดอกหรือเปล่าเพราะน้าเล็กก็ยังไม่เคยเห็นดอก เพิ่งได้เลี้ยงมาปีหนึ่งฮะ การขยายพันธุ์พวกนี้ก็ง่าย ตัดเอากิ่งฮะตัดเอากิ่งแก่ๆไปชำฮะ ก็เกิด แต่ว่าก่อนที่จะชำก็ต้องให้น้ำยางเขาแห้งก่อน นะอย่าไปชำเปียกๆเลย มีโอกาสที่จะ เน่าสูง ต้องเข้าใจฮะ นี่ฮะ ปลูกเป็นกอเป็นพุ่มในสวยงามเลยทีเดียว เป็นไม้ประดับใส่ กระถางสวยๆเนี่ยโอ้โห โชว์สวยงามเลยฮะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้เป็นกระถางใหญ่หรือกระถางเล็กแค่นั้นเองฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ